กราบสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ ส่งมอบรถใหม่ลูกค้าอีกแล้วนะครับ X Series 4 ประตูวันนี้ลูกค้าจากอำเภอชุมพวงนะครับตำบล โนนตูม นะครับคุณผู้ชมนี่ โอ้โหเป็นไง ขาวๆแล้ว <laughs> เจอทางลูกรังกว่าจะถึงบ้านแดงแน่นอนครับรถลูกค้า บุกป่ามันเลยครับนี่ นะครับลูกค้าอยู่ตำบลโนนตูมอำเภอชุมพวงนะครับ ก็ ผมมารับเซลล์ส้มนะครับวันนี้มารับเซลล์ส้มพอดีเซลล์ส้มขับรถคันหน้านะฮะอยู่กับลูกค้าผมก็มารับเซลล์ส้มกลับ นะครับกับโชว์รูม พอดีลูกค้าหน้าจะยังขับไม่คล่องครับรถคันนี้ที่ลูกค้าซื้อเป็นเกียร์ออโต้ นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ นี่ครับข้างๆเป็นป่ามันนะ ถึงบ้านนี่ล้อแดงแน่นอนครับรถลูกค้า กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับวันนี้เราก็ ภารกิจส่งรถครับผมวันสุดท้ายของเดือน เมษายนนะครับก็จะ วุ่นๆกันนิดนึงนะครับทั้ง ขายรถปิดยอดสิ้นเดือนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณบาสนะครับผม เดี๋ยวไปดู ตอนถึงบ้านลูกค้ากันแต่นี่เข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะนี่ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทั้ง13ท่านด้วยนะครับผม ส่งรถครับวันนี้ส่งรถ สีขาวนี่สวยจริงๆนะฮะ X Series ดูแลง่ายนะครับ X Series เนี่ยจะมี2สีนะครับคุณผู้ชมมีสีขาวมุกกับสีดำนะครับถ้าเป็นตัวยกสูงครับ คันนี้ก็เป็นขาวมุกนะฮะราคาเพิ่ม 7,000 นะแพงกว่าสีดำนะครับจากสีดำราคา 977,000 บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับผม เดี๋ยวตอนถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวผมพาดูรถด้วยนะฮะคุณผู้ชม ความสวยนะณตอนนี้นะฮะถ้าท่านใดที่ซื้อรถนะครับณตอนนี้ณวันนี้นะฮะ30 เมษายน 2565 นะครับผมแล้วไม่ได้นะสมุดคู่มือหรือกระเป๋าสีดำที่ว่าบอกเกี่ยวกับการรับประกันตัวรถนะฮะคุณผู้ชม ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าตอนนี้หนึ่งเลยรถเนี่ยผลิตไม่ทันนะครับ พอรถผลิตไม่ทันเนี่ย เวลาที่รถมาถึงเนี่ยสมุดรับประกันพวกนี้ก็จะมาถึงช้ากว่ารถอีกนะครับ อาจจะประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไป 3 อาทิตย์หรือ 1 เดือนนะครับ สมุดรับประกันถึงจะตามหลังมานะครับคุณผู้ชมท่านั้นถ้าท่านใดนะครับที่ไปออกรถแล้วยังไม่ได้สมุดรับประกันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ปกตินะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าปกตินะครับผม เพราะว่าตอนนี้มี FC เนี่ยโทรหาเซลล์ต้นเยอะมากๆครับผมว่าเซลล์ต้นผมไม่ได้สมุดรับประกันเนี่ยใช่ไหมนะฮะต้องบอกว่าจริงๆครับทางผมก็ไม่มีผมก็คิดว่าทั่วประเทศเหมือนกันหมดเพราะว่าผลิตรถมาจากโรงงานผลิตเดียวกันนะฮะคุณผู้ชม บ้านลูกค้าหลังไหนครับเนี่ย <laughs> ผมก็ยังไม่เคยเข้ามาสักทีนะแต่เหมือนจะเข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะ น่าจะออกเป็น V-Cross แทนเลยนะครับลูกค้าทางแบบนี้ <laughs> ฝุ่นเยอะ สวัสดีทั้ง 23 คนดูครับผม สวัสดีครับ สงสัยอะไรเกี่ยวกับรถนะครับ คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะคุณผู้ชม ผมก็จะอ่านไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะตอบไปด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ X-Series คันวันนี้ที่จะไปส่งนะฮะ มีเครื่องยนต์เดียวให้เลือกนะครับผม มีเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเท่านั้น นะครับ ไม่มีเครื่อง 3,000 แต่ถ้าเป็น 4 ประตูตัวยกสูงจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ สวัสดีครับ อ่านว่าอะไรคุณลัสหรือเปล่าครับผม สนใจเดี๋ยวเจอ4ประตูได้เลยครับ ยินดีครับผม นะฮะ สวัสดีครับหัวหน้าเจี๊ยบครับผม ยังไม่ถึงบ้านลูกค้าเลยครับ นี่เข้ามาน่าจะเป็นกิโลแล้ว ทางฝุ่น โอ้โอ้โอ้ สวยไหมครับ X Series ใช่ครับ V-Cross ต้องเข้าแล้วครับทางแบบนี้ <laughs> เนาะน่าจะเป็น V-Cross แล้วก็ใส่ยางออฟโรดนิดนึงเอาไว้เผื่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ ตอนฝนตกถนนเละใช่ไหมครับ ทางแบบนี้ ตอบโจทย์เลย โอ้ข้างหน้ามีการตัดกิ่งไม้กีดขวางเราอีกนะฮะแหม ดูฮะ ตัดกิ่งไม้ขวางทาง <laughs> รถไปไม่ได้อีก เกรด M 3000 ข่าวว่าหยุดผลิตเหรอครับ จริงๆแล้วใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เกรด M นะฮะอะไหล่ที่จะมาประกอบรถบางตัวนะครับผมอะไหล่ขาดตลาดนะครับ เลยทำให้รถเนี่ย ช้ากว่าเดิมนะครับ ในเกรดตัว M นะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะลูกค้าอาจจะได้ข่าวนะครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับคุณอาทิตย์นะครับเมื่อกี้ที่ผมไม่รับโทรศัพท์พอดีผมติดไลฟ์อยู่นะฮะคุณอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวผมโทรกลับ มาชุมพวงครับผมมาชุมพวง มาส่งรถลูกค้าครับ นี่ครับผม <laughs> นึกว่าดักปล้นนะฮะ นี่ผมเอา vcross มานี่คือแบบสบายอะ่ะ นี่ทักทายเพื่อนบ้านแสดงว่าบ้านอยู่ใกล้ๆครับ สวัสดีครับคุณวินัยครับขอบคุณครับ FC พระประแดงสวัสดีครับ นี่เข้าหมู่บ้านแล้วโอ้โหทางยากเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมพูดถึงว่านะฮะ ถือว่าทางแบบ ถ้าเข้ามาเองเนี่ยไม่รู้ GPS จะมาถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าวิ่งตัดป่ามาหรือว่าอาจจะมีทางเข้าหลักอีกทางหนึ่งก็ได้ คุณแต้ม101 FC จากเกาหลีขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ นี่ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะฮะ เข้าหมู่บ้านมาละ สงสัยตรงไหนเกี่ยวกับรถถามได้นะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเซลต้นอ่านไปแล้วก็ตอบไปด้วยนะครับ ถึงบ้านแล้วครับผม จอดข้างนอกดีกว่าข้างในดีกว่า โอ้ <laughs> ลูกค้าเลี้ยง ไปเดี๋ยวเราไปดูความหล่อของ X Series กันครับคุณผู้ชม นี่ครับผม X Series สุดหล่อของลูกค้านะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เข้าได้ทางเดียวไหมครับ
ออกไปนี่ ออกไปนี่ ไปลงลูก ไปลงตรงสามแยก
ครับ
ไปลงตรงสามแยก เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายกลับอ๋อเส้นที่ว่าจะไปตัดออกลำไปมาดใช่ไหมครับพ่ออ๋อ
ไปนู่นปุ๊บไปถึงสองพี่น้องไป
ครับ เพราะว่าถ้ามาทางนี้ถ้าคนไม่เคยมาก็ถือว่ายากเหมือนกันนะพ่อเนาะ
นี่ทางลัด
ครับเป็นทางลัดอ๋อไม่ต้องอ้อม
ทางออก ถ้าไปโน่นถ้าเลี้ยวขวาไปละมาดถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปบุญเยอะไปที่ไม้
ครับ ครับ พ่อขับเกียร์ออโต้ได้ไหมครับ
กำลังจะหัดครับนี่เราไม่เคยขับ
อ๋อก็เลยให้มาส่งก่อนใช่ไหมเพราะคันเก่าเป็นเกียร์ธรรมดา
ครับ
อ๋อครับผม
คันใหม่ออโต้พาพอลองขับเมื่อวานยังไม่ชิน
นี่นะฮะ วันนี้เรามาส่งเจ้าคันนี้นะฮะรุ่นท็อปสุดของ X Series นะฮะคุณผู้ชม สีขาวมุกสวยๆเลยนะฮะ สวัสดีคุณประภาสเดชเรืองด้วยนะฮะราคารถ 977,000 นะฮะบวกค่าสีไปอีก 7,000 ก็จะเป็น 984,000 นะครับสวยงามมากๆนะฮะ กระจังหน้าสีดำแดงนะครับ นี่คาดบนเป็นรูปตัว X เป็นสติกเกอร์นะฮะคุณผู้ชม ไฟตัดหมอก LED ครับรุ่นนี้ ครบเครื่องฮะครบเครื่องบอกเลย ติดกันสาดจานรองมือเปิดติดฟิล์มนะครับ sport bar จากโรงงานแท้นะครับรุ่นนี้ นะฮะเดี๋ยวพาไปดูภายใน นี่ครับภายใน ข้างในเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับ ครอบกระจกนะครับสีดำนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอพร้อมกล้องถอย7นิ้วครับคุณผู้ชมนี่สีดำเป็น no back สีแดงเดินได้นะครับมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบนะฮะรุ่นนี้ Cruise Control มีมาให้วิทยุที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลัง นี่เลยครับ แอร์แถวหลังมีมาให้นะฮะมีมาให้สำหรับรุ่นนี้ นะครับแล้วก็ดูภายในครับจะมาในสไตล์สปอร์ตนะถ้าเป็น X Series คอนโซลแผงประตูนะครับหลังคา ดำภายในจะดำทั้งหมด นะครับ นี่ความเฉพาะของตัวกระบะนะครับ X Series กระบะเนี่ยจะเป็นตัวกระบะติดมาจากโรงงานแบบนี้จะมาพร้อมชุด sport bar แล้วก็ตัวกระบะจะไม่มีขอบ นะครับเพื่อที่จะวางตัว sport bar นี้ได้ กระจกไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาเรียบร้อย ไฟท้าย LED นะครับกันชนท้าย เป็นแบบนี้เลย นะครับนี่ฝั่งคนขับ นะครับฟังก์ชันพับกระจกกระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้า ระบบป้องกันการลื่นไถลนะฮะระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับเรียบร้อยครบเครื่องพวงมาลัยกระชับมือนะรุ่นนี้ผมบอกเลย นะครับ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปพอดีมาก รุ่นนี้จะเป็นระบบกดปุ่มสตาร์ทนะฮะคุณผู้ชม
ถ้าพ่อจะจอดหนึ่ง จ้ะ
ต้องลองขับสักวันสองวันก็ชินแล้วครับ
เมื่อวานไปก็พาลองขับออมศูนย์
ลองกระสุนล่ะ
<laughs> หัวทิ่มพ่อเบรกหัวทิ่ม
อ๋อพ่อต้องใช้เท้าเดียวนะครับ
ใช่เลยบอกพ่อใช้เท้าเดียว
ถ้าใช้สองเท้าอ่ะคือเบรกเกียร์ออโต้เนี่ย ระยะเบรกอะครับมันจะไม่ลึกเหมือนเกียร์ธรรมดา ทีนี้ถ้าเราใช้เท้าซ้ายเท้าซ้ายเราจะหนัก เวลาเหยียบปุ๊บหัวจะทิ่มเลยครับ
หัวทิ่ม
เกียร์ออโต้ต้องใช้เท้าเดียว ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องส้มอธิบายการใช้งานนิดนึงนะพ่อนะพ่อแอร์พ่อมาทางนี้เลย
นี่ครับเดี๋ยวเราก็อธิบายการใช้งานรถ นะครับกับลูกค้า
แล้วพ่อ ก็ถ้าเวลา
ก่อนที่จะ เดินทางกลับศูนย์กันในวันนี้นะฮะ
ให้แม่โทรวิดีโอคอลหาก็ได้ถ้าเกิดพ่อสงสัยว่าตรงนี้มันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราวิดีโอคอลมาหาหนูตลอดเลยนะแม่
สวยงามไหมฮะ นะ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าฝากกดติดตามนะครับเพจเซลต้นด้วยแล้วก็ YouTube เซลต้นอีซูซุคนเดิมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นยันจบคลิปครับขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ